กระเจี๊ยบแดงค่ะ กระเจี๊ยบแดงสวยๆ นะคะ สวยเลย ดอกก็หลาย อันนี้อันกระเจี๊ยบแดงนี่เรา อั่น เราเอาไปตาก ตากแดดแล้วเราเอามาต้มกินน้ำมันแหมค่ะ บ้านพี่น้องมีบ่น้อค่ะ กระเจี๊ยบแดง นี่ เยอะเลย ยามนั้นเพิ่นเอา อั่น เอาหน่วยมันไปตากแดด แล้วเราก็มาต้มกินน้ำมัน แซ่บเดะค่ะ ออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวเปรี้ยว เราก็ใส่น้ำตาลไปนำ หลายเดะค่ะ อื้อ หลาย เป็นจั่งใด สะมาสวยคักแท้ สีสดใสคักแท้ค่ะ ไกลก็พอไกล ถ่ายอยู่ในสวน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งต้นเพิ่น มีตั้งหลายเลย เห็นไหมคะ ความสวยงามเพิ่น มันธรรมชาติ อันนี้มัน อั่น มันเริ่มสิ นี่ล่ะ เห็นบ่ค่ะ มัน มันอยู่ประมาณนี้ล่ะ นี่ล่ะ บัดยามนั้นเราก็ อั่น เอา เอา เอาแบบนี้ล่ะไปตากแดด เอาแบบนี้ล่ะค่ะ เราต้องเอาใน อั่น เราต้องเอาในมันออกก่อน เบิ่งเด้อค่ะ มันสาวสิให้เบิ่ง ข้างใน ในมันแข็ง นี่ค่ะ มีตั้งหลายต้น เป็นยาเดะค่ะ กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงกับกระเจี๊ยบ อั่น ขาวเนาะ แต่ว่า อั่น อยู่นี่ปลูกแต่กระเจี๊ยบแดง นะคะ สวยเลย เพิ่นถูก อั่น ฝนตก ฝนตกบัดนี้ อั่น ฝนตกเพิ่นก็เลย อั่น เอนเลย แต่ก่อนนี่งาม ถูกน้ำ เพิ่นหนักน้ำ ฝนตกเมื่อวานนี่ ค่ะ สวยสวย กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดง ชูช่อความสวย คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า พามาดูกระเจี๊ยบแดง สวยๆเลย ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วจ้า